สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน OBD SHOP นะครับ ลูกค้าขับรถเชฟโรเลต CRUZE นะครับ ปี 2012 นะครับ เข้ามาติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse รุ่น 7 สเต็ปนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ การขับขี่รถนะครับ ให้ออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ คันเร่งจะไม่หน่วงนะครับ รถไม่รอรอบนะครับ ก็จะออกตัวได้ดีขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ลูกค้าติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นเชฟโรเลต CRUZE นะครับ LTZ นะครับ ตัวนี้นะครับ ปลั๊กคันเร่งก็จะตรงกับรุ่นนะครับ จะอยู่บริเวณเหนือคันเร่งตรงนี้นะครับ ปลั๊กของ CRUZE นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กของ CRUZE อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็แค่เสียบนะครับ เข้าไปนะครับ แทนปลั๊กเดิมก็ใช้งานได้ทันทีไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าก็เลือกไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวกล่องนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสเต็ปได้นะครับ ศูนย์คือการปิดกล่องนะครับ1 2 3 4 5นี่ก็คือโหมด การเลือก ระดับของคันเร่งนะครับว่าเราชอบ แบบไหนระดับรายเลขอะไรนะครับ ส่วนแล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมด A นะครับ คือโหมด auto นะครับ ก็คือกล่องจะคำนวณนะครับ ค่าให้อัตโนมัตินะครับ จากแรงเท้าที่เรากดที่คันเร่งนะครับ ที่แป้นคันเร่งนี้นะครับ กล่องก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลยนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ หรือดูรีวิวได้ที่เพจ OBD SHOP นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD SHOP ในการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับคันนี้เชฟโรเลต CRUZE นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้บริการของร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ